มาให้ดูนะคะ ค่ะ
หนูจะมาทำอะไรคะ
จะเป็นคนให้ดูค่ะ
แปรงฟันเลยค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วต้องทำไงคะ
ต้องแปรงฟันค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฟันจะ
จะฟันผุตกฟันหล่นตรงเลย
ไหนลองหยีฟันที่ฟันน้ำสะอาดไหม
น้ำไม่สะอาด
แปรงฟันค่ะ
แปรงฟันเลยค่ะลิโก้ใส่น้ำด้วยแต่มันไม่สะอาด
แปรงเลยค่ะ
ปี๊บ ปี๊บ โอเคนิดเดียว โอ้ ฟันหอมมาก ทุกคน ดิบและใส่ฟันใหม่ค่ะ คน ฟันห้อง ไปค่ะ
ไหนขอดูฟันหน่อยค่ะ เก่งมาก เด็กๆต้องแปรงฟันทุกวันใช่ไหมคะ กินข้าวกินนมเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟัน
ฟันล้าง น้ำเปล่ากันค่ะ ที่อยู่การล้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ
สะอาดหรือยังคะ
สะอาด
ไหนขอดูฟันหน่อยค่ะ ฟันสะอาดหรือยัง เย้ สวัสดีค่ะ